เอาผ้าขาวม้ามา
ไม่เอามา
สวัสดีครับ
อะไรไหม
คอฟฟี่เนี่ยอร่อย
แล้ว1 2 3อ่ะนั่งเตียงเลยนั่งเตียงเลยเวลาเดี๋ยวมาก่อนเราคุยอะไรกันไปก่อน เดี๋ยว ใครที่มาช้าก็ไม่เป็นไรหรอก มาช้าก็จะไม่ได้ไม่ช้า แต่ใครที่ติดขัดตรงไหนเดี๋ยว ให้พี่เลี้ยงจับให้เลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะไหว้พระสวดมนต์เดี๋ยวจะเริ่มเรียนเพราะว่า เราเรียนกัน2 วันเนี่ยต้องมาราธอน ห้ามหายใจ เต็มที่เลย นั่งจับคู่จะสลับคู่ก็ได้เนาะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมีคนเป่าเมื่อวานว่าอาจารย์มียาขายไหมเหรอสงสัยจะไม่เอาบุหรี่แล้วตอนนี้ จะเอายาน็อต เปลี่ยนไปเป็นยาน็อต มันติดใจยาน็อตอาตมา ไม่รู้เมื่อคืนหลับดีไหมใครที่โดนเป่าไปแล้ว ใครไม่ได้เป่าบ้างยกมือสิไม่เป็นไรรอเราคุยกันก่อน ใครจะถามอะไรเกี่ยวกับลาเป้หรือว่าอเมซอนเนี่ย ก็ได้เลยนะ มันมีส่วนผสมมันที่อาตมาไปนั่งทำกับเขาด้วยเนี่ยมันมีใบยาสูบยาสูบเป็นใบยาสูบใบยาสูบนะอเมซอนแล้วก็เป็นขี้เถ้าขี้เถ้าเปลือกไม้ เปลือกไม้ในอเมซอนเป็นเปลือกที่ว่ามันฤทธิ์มันแรงใช่ไหมเขาจะมาสถุเขาว่าภาษาแพทย์ว่าสถุหรืออะไรให้ลดฤทธิ์ยามันลดลงอะไรนะสตุนะอาตมาออกเสียงไม่ถูกทีนะสตุเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วก็ เอามาเลยนะเอามาตำตำตำใช้ตำไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยเนี่ยร้องเพลงไปตำตำตำให้มันละเอียดละเอียดแล้วก็มาใส่เอาผ้ามาใส่กระมังแล้วก็คลึงคลึงคลึงให้มันร่อนประมาณ น่าจะอยู่ราวๆกี่ไมเคิลนะผงมันละเอียดมากนะละเอียดมากผ้านะก็ระเบิดไว้แล้วก็เอามาผสมที่เห็นเขาทำเนี่ยยาฉุน3แก้วยาฉุน3แก้วแล้วก็ไอ้ขี้เถ้า2แก้ว แค่มี2ตัวนั่นแหละแต่ขี้เถ้านี่มันเขาก็ว่ามันเป็นขี้เถ้าจากเปลือกไม้ภายในป่าอเมซอน ที่เขาบอก2ตัวเองแค่แต่บางทีอาตมาก็ไป search ใน YouTube เห็นบางทีเขาก็จะใส่อะไรมันเป็นผงออกเหลืองๆมันกำมะถันหรือว่าอะไรไม่รู้อาตมาไม่จัก มันเป็นผงกำมะถันหรือว่าอะไรมีนิดหน่อยแต่ส่วนนั้นจะเยอะหน่อยขี้เถ้ากับครึ่งต่อครึ่ง วิธีการทำเนี่ยแต่ละชนเผ่าเนี่ยเขาไม่บอกสูตรให้เรา เพราะว่ามันเป็น น่าจะเป็นอะไรนะ ทำมาหากินของเขาสูตรลับของเขา เห็นที่ทำมาไปแต่ละชนเผ่าเนี่ยไปลองเป่าดูแต่ละชนเผ่าก็ไม่เหมือนกัน และบางทีแบบผู้หญิงทำชาแมนผู้หญิงทำชาแมนผู้ชายทำก็ไม่เหมือนกันนะบางทีผู้หญิงทำเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะนุ่มๆแล้วมันสามารถแต่งกลิ่นได้ด้วยเหมือนกับ อะไรนะอะไรที่เราน้ำมันที่เราใช้กันน้ำมันอะไรพวกระเหยอะไรนะที่มันเป็นสปาอะไรเนี่ยนะมันก็มีแล้วแต่กลิ่นเราจะชอบกลิ่นมะนาวกลิ่นอะไรๆก็มีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นทางยุโรปเนี่ยลาเป้ยุโรปเนี่ย มีกับประมาณเป็นร้อยกลิ่นเลยลูกศิษย์อาตมาอยู่เยอรมันเอามาฝากให้อาจารย์จะชอบกินอะไรฮะมีกลิ่นด้วยอาตมาไม่รู้เขาจะมีการแต่งกลิ่นเลยว่ามันจะไม่ฉุนไม่อะไรแทงจมูกเข้าไปอะไร ก็แล้วแต่ของเยอรมันเนี่ยอาตมาลูกศิษย์เอามาให้หลายอันละมันดูมันจะใบยาฉุนจะเยอะนะเป่าเสร็จแล้วมันร้อนแค่ชั่วโมงเดียวมันไม่ไปถึงท้ายทอยเลย เป่าของไทยของ หมอมีหมอชิดเนี่ยมันก็ได้แค่ประมาณนี้ตรงหน้าผากแต่ถ้าเป็นของอเมซอนเนี่ยไปเป่าโอ้โหมันไปกระเทือนถึงต่อมอะไรนะต่อมอะไรที่ท้ายทอยนะต่อม ต่อมชามิเนียนอะไรนะภาษาอังกฤษก็ไม่ชัดนะ ไพเนียล ไพเนียลไวแพเนียมอะไรเนี่ยนะไปถึงนั่นเลยถ้าไปถึงนั่นโอ้โหถึงที่สุดเลยเราบอกมัน เหมือนกับนั่นไปยิ่งกับไปนิพพานอีกมันโอ้โหมันจะต้อง คนร้อยร้อยอาจารย์อาจารย์ร้อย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 ลอยไปไหนไม่รู้นะ บางคนก็ไม่ถึงนะ ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะ ถามได้สัพเพเหระหรือเปล่าเดี๋ยว เมื่อวานใครเป่าแล้วยังไม่ได้แบ่งปันบ้างยังไม่ได้เกิดอะไรบ้าง วันนี้ใครลุกแทบไม่ขึ้นเลยมีไหมหลับดีไปไหม นี่คุณลุงเมื่อวานคุณลุงยังไม่ได้ใครแบ่งปันเลยอันนี้เป่าเสร็จแล้วเมื่อคืนผลตอบรับเป็นไงบ้าง มาแบ่งปัน นี่คุยกับนายส้มสองคนแต่มากำลังฉี่อยู่แต่มายังคุยไม่จบเลย คุยให้เพื่อนๆฟังหน่อย ใครที่มีไซนัสน้ำมูกไหลเนี่ยเมื่อคืนตื่นเช้ามาบอกว่าน้ำมูกแห้งไปเลย ไม่ได้โฆษณายานะ
เอาเริ่มต้นใหม่ก็ได้
เริ่มต้นมาเลยเริ่มต้นใหม่เลยที่คุยกันมาเนี่ย เบาไปแล้ว
เดิมทีตอนที่ได้จัดกระดูกไปอ่ะ มันจะมึนตรงแถวขมับ แล้วก็ท้ายทอยมึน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 ตลอด <laughs> แล้วพออาจารย์เมตตาให้ไปเป่ายาพอปล่อยยาตอนนี้
มึนกว่าเดิม
มึนกว่าเดิมแล้วก็แต่มึนมึนแล้วมันก็มึนแล้วงงแล้วก็มันจะเปรี้ยเปี้ยไปเลยพอเปรี้ยเปี้ยแล้วรู้สึกมันจะอ้วกแต่ไม่อ้วกแต่ออกมาเป็นกัดเป็น น้ำลายก่อนครับน้ำลายแล้วก็เสมหะ น้ำลายเสมหะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีน้ำมูกหน่อยหนึ่งพอมีน้ำมูกหน่อยหนึ่ง พอสักพักใหญ่ๆมันก็ยังงงอยู่พองงอยู่เสร็จแล้วก็พอดีอาจารย์ท่านหนึ่งเอาไม้อะไรอ่ะ
ไม้
<laughs> ควันไม้อ่ะ
พารา ไม้นั้นชื่อว่าพาราซันโต
นะครับเอาไม้นั่น
เป็น
มาช่วยเสริมอีกทีหนึ่ง
ใช่
มันก็เลยรู้สึกมันผ่อนคลายมันเหมือนจิตมันไม่ผลึกตรงนั้นแล้วมันก็ไปทางกลิ่น พอกลิ่นเสร็จแล้วหลังจากนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลย นั่งหายใจเข้าออกเลยนึกถึงที่พระอาจารย์ ให้ท่องอยู่เรื่อยๆเลยน่าจะเป็นครับผมเพราะบทโอมนี่จะเป็นบทอันศักดิ์สิทธิ์ของอีกศาสตร์หนึ่งที่ดีมากต้องนำด้วยโอมเพราะโอมก็คือสายฤาษีที่อาจารย์เอาตั้งขึ้นมาแต่อาจารย์ย่อลงมาตรงนั้นอันนี้ดีมากแล้วหลังจากนั้นผมก็ตอนแรก หลับตาด้วยอะไรด้วยนึกถึงพุทโธพอพุทโธไม่ได้ก็เอาโอมไปด้วยพอโอมไปด้วยรู้สึกมันผ่อนคลายผ่อนคลายแต่พอจะเลิกจากชั้นเรียนแล้วปรากฏว่า ยังมีความรู้สึกตื้อๆมึนๆแต่พออาจารย์บอกเดี๋ยวทำให้อาจารย์ไปกดจุดตรงเนี้ย ที่ร่องสำหรับคนเป็นลมอ่ะ
ใช่คนจม
ที่บอก แต่อาจารย์กดได้ลึกจืดเดียวปึ๊ดเดียวพอปึ๊ดเดียวเสร็จแล้วแล้วอาจารย์จัดกระดูกท่าช่างทำผมอ่ะปึ๊กปึ๊กแล้วเสร็จแล้วก็ดุนขึ้นมาหน่อยขึ้นรู้สึกโล่งขึ้นแล้วไปได้แต่มันมี ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดมันมีเศษติดควันหลงหน่อยก่อนที่เลิกแล้วพอดีอาจารย์ช่วยน้องคนนึงของฝั่งนั้นที่เรียนอ่ะเอาน้ำมันของอาจารย์อ่ะ มันต้องประกอบด้วยฤทธิ์ของน้ำมันที่มันหอมเลยซึมเร็วอันนั้นนะครับแท่งนั้นนะครับ <laughs> นั่นน่ะช่วยทีนึงตอนนี้โล่งเลยก็แล้วอาจารย์นึงบอกว่าขับรถไหวไหมนั่นน่ะก็คือมันปรากฏว่าอันเนี้ยอีกนิดนึงกลิ่นนี้ดีครับเร็วแล้วมันเข้าได้ถึงแล้วพอตอนนอนเสร็จแล้ว แป๊บเดียวหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมากเลยดูหนังนิดเดียวดูข่าวเสร็จแล้วง่วงนอนหลับตื่นเช้ามาปกติจะมีน้ำมูกตอนเช้าใสๆประจำเลยหรือกินแกงกินอะไรต่างมันจะมีน้ำมูกเพราะไวต่อตรงนี้อยู่พอเช้าขึ้นมาไม่มีเลย อันนี้คือครั้งแรกที่ได้ทำแล้วรู้สึกดีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยาวเลยนะเนี่ย พ่อพูดไม่เก่ง อะไรนะ น่าจะใกล้ครบยังเนี่ยนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 1 2 3 4ไอ้ยังขาดไปเป็นครึ่งเลย40คนนี้ไปทานทำไม ไม่เป็นไร มีใครอยากจะอันนี้ถามอะไรบ้างขอให้สักคำถามหนึ่ง
อาจารย์คะปกติเขามีน้ำทานด้วยไหมคะเขาที่อาจารย์ให้
อ๋อ อ๋อใช่อันนั้นโอ้อันนั้นนำเข้ามาเมืองไทยไม่ได้เพราะอันนั้นยังเป็นในเมืองไทยเขาแบบว่าประเทศที่พัฒนาไม่ใช่ประเทศพัฒนาประเทศอะไรนะ ที่กลัวโรคหายอ่ะกลัวโรคภัยไข้เจ็บหายเขาไม่นำเข้ามา พอนำเข้ามาปุ๊บยาขายไม่ได้เลยอ่ะ อันนั้นตัวนั้นเขาเรียกว่ามันเขาที่จริงเนี่ยไอตัวลาเป้กับตัวยาวาสก้าเนี่ยตัวลาเป้เนี่ยแค่นำเข้ามาถึงประตูไอประตูทางบำบัดรักษาแบบว่าเคลียร์พลังงานเคลียร์ความคิดเคลียร์อะไรเสร็จแล้วถึงจะดื่มตัวอายาวาสก้านะอายาวาสก้าเนี่ยของไทยเนี่ยเป็นยาเปิดจิต เขาเรียกชื่อว่าภาษาไทยชื่อว่ายาเปิดจิตถ้าชื่อของ ชื่ออีกชื่อหนึ่งยาทดลองตายไม่รู้ใครผ่านความตายมาแล้วในนี้มีไหม ใครเฉียดเป็นเฉียดตายไปแล้วสลบไปแล้ว มีไหมโดนทายาแดงผ่าแปดรถอุบัติเหตุนั่นน่ะคุณแม่ข้างหลังเนี่ยใครถ้าผ่านความตายไปแล้ว ตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาใหม่มันจะเวอร์ชั่นมันจะไม่เหมือนคนเดิมละ ก็เหมือนกันอาตมาเนี่ยตัวอาตมาเนี่ยถ้าจะถามหมอกอล์ฟหรือว่าคนที่รู้จักอาตมาก่อนที่เข้าเมซอนหลังออกเมซอนเนี่ยอาตมาจะไม่เหมือนเดิมละแต่ตัวร่างเนี่ยเหมือนเดิมแต่จิตวิญญาณมันไม่เหมือนเดิมอาตมาก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันคล้ายๆว่ามันจะไปให้เราพอเราดื่มไปเขาจะอันดับแรกเนี่ยเขาจะเป่าลาเป้ให้เราก่อน เป่าลาเป้บางทีก็ดื่มไปก่อนแล้วค่อยเป่าลาเป้ช่วงกลางๆเพราะว่าเขาจะใช้ในทำพิธีเขาเรียกว่าพิธีกรรม อายาวาสก้าที่อเมซอน บราซิลโคลัมเบียเปรูหรือว่าอเมริกาตอนใต้เนี่ย เขาจะใช้กันเยอะมากเป็นสมุนไพรที่มาจากเป็น 4-5 พันปีแล้วยาอายาวาสก้านี่มันเป็นเครือเถาวัลย์นะมันเท่ากับเห็นว่าคนไทยที่เขาไปศึกษาเนี่ยมา search ใน YouTube เขาว่ามันคล้ายๆอะไรนะพดม32รสชาติมันเนี่ยมันเป็นเครือเถาวัลย์นะเป็นเครือเถาวัลย์มันใหญ่มากอันนี้ที่ป่าอเมซอนมันอุดมสมบูรณ์เครือเท่าแขนเนี่ยเท่าแขนแล้วเขาก็ตัดเป็นท่อนๆเอามาทุบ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  ทุบให้มันเละๆแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปต้มในหม้อกระทะใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆแล้วทั้งใบทั้งก้านทั้งอะไรเนี่ยต้มต้มสมมติน้ำเนี่ย10แก้ว มันจะเหลือประมาณแค่แก้วเดียว
มีอาการเยอะ
แล้วรสชาติมันเนี่ย ตระกูลขมทั้งหลายเนี่ยบอระเพ็ดสะเดาฟ้าทะลายโจรหรือว่าอะไรขมๆมาลงมะระขี้นกอะไรขมๆเนี่ยนะไปเจอไอ้ตัวเนี่ยอายาวาสก้าเนี่ยอาตมาไปดื่มแล้วโอ้โหมันโคตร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 พ่อโคตรแม่ขมแบบว่าดื่มไปปุ๊บเนี่ยมันจะ มันไม่อยากจะเข้าท้องเลยอะแล้วน้ำมันเนี่ยเหมือนกับช็อกโกแลตเลย น้ำเหมือนช็อกโกแลตพอดื่มเข้าไปปุ๊บมันโคตรขมขมมากๆอาตมาจะบอกอาการสักหน่อยเนี่ยพอกินเข้าไปประมาณสัก พอดื่มเข้าไปก็มันติดลิ้นติดฟันลงคอไปเนี่ยมันจะอ้วกจะอันนี้สักประมาณสัก20 นาทีฤทธิ์มันก็จะออกแล้วฤทธิ์ยามันจะซึมทางลำไส้เล็กเข้าไปลำไส้ใหญ่กระจายไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยตัวเราจะเริ่มชาแล้ว ชาหมดเลยนะชาแล้วขึ้นมาฟัน มันจะขึ้นมาถึงประสาทแล้ว ชาหมดเลยเหมือนกับโดนยาชาหรือว่าไงไม่รู้ชาหมดขึ้นสมองปุ๊บตานี่ก็จะฟางก่อนก็เหมือนเริ่มเบลอแล้วมอง เบลอเบลอแล้วเหมือนกับคนเมาเหล้าแล้ว มัวมัวพอมัวปุ๊บแล้วเริ่มจะไม่รู้สึกตัวแล้วเริ่มไหวแล้วเริ่มร่างกายเริ่ม เลยนะ shutdown แล้วเริ่มเหมือนกับคนใกล้ตายอ่ะ กลัวมากเลยอาตมาว่าอาตมาน่าจะตายที่อเมซอนนะไหนๆตายก็ตายวะ คือแต่ปล่อยมันไปไปโอ้โหสักพักใหญ่ก็โอ้โหอะไรที่มันอยู่ข้างในเนี่ยอ้วกออกมาเลย ดึงอ้วกมาอ้วกตั้งแต่กระเพาะที่เรากินไปยาที่กินไปเมื่อกี้ก็อ้วกมามาจากลำไส้เล็กมาอ้วกตาคืน อ้วกออกมาเหมือนคนจะตายอ่ะโอ้โหแบบว่าไส้จะทะลักออกมาเลยโอ้โหตายตายกูตายแน่เหงื่อนี่ท่วมตัวเปียกหมดอ่ะ แล้วพอประมาณสัก4 ชั่วโมงฤทธิ์ยามก็เบาลงเบาลงก็ดีขึ้นแล้วก็เขาจะมีเสียงดนตรีที่
Test ครับหนึ่งสองสาม
เปิดให้เราฟังเนี่ยเสร็จแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีดีขึ้นดีขึ้นจนประมาณเป็นเพราะว่าเขาจะทำพิธีตั้งแต่2
Test ครับหนึ่งสอง
ทุ่มจนถึงตี 4ตี 5จนสว่าง โอ้สนุกอันนี้ถ้าในชีวิตสักครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าใครไม่เคยลองตัวยาสมุนไพรยาสก้านี่หมายความว่าเสียชาติเกิดพระอาจารย์ นิดเดียวแป๊กเดียวแป๊กเดียวประมาณสักสมมติว่าคน เดียว ประมาณแป๊กเดียวแต่ถ้ากินเยอะนี่ไม่ไหวแน่น่าจะหลายวันอยู่
แล้วเขาลมควันอาจารย์ด้วยไหมคะลมควัน
ใช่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 มันจะมีกองไฟแล้วก็เราจะใช้พั่วนะใส่ไฟตัดถ่านเราเปิดไปดูในอเมซอนได้ใน YouTube อ่ะ ก็เอามันจะมีคล้ายๆขี้ธูปอะไรไม่รู้มันจะหอมๆมันจะนั่นน่ะเอาลงไล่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 ควันมันคือเขาเปิดมียา แล้วพอกินเสร็จดื่มเสร็จปุ๊บเนี่ย จิตเราเปิดอะเปิดเหมือนกับเราผ่านวิกฤต ตายไปแล้วเราจะไม่กลัวตายอะไรที่เรากลัวทั้งหลายตระกูลกลัวทั้งหลายเรามาเจอผ่านเราผ่านความตายไปแล้วเราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น คนตระกูลคนกลัวทั้งหลายน่าจะต้องไปลองดู โอเคน่าจะมาครบละเดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวก็นั่นแหละตามไปเชียงใหม่ถ้าสนใจจะมาก็แอบแอบแนะนำได้อยู่ โอเคเราน่าจะพร้อมละเดี๋ยวไหว้พระสักหน่อยเนาะเดี๋ยวก่อนไหว้พระเดี๋ยวค่อย คุณอันนี้คุย ไหว้พระไหว้ปู่หน่อยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา ภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เดี๋ยวไหว้คาถาพ่อปู่ชีวก เอา โอมนะโม ชีวโกศิรสาอหังการุณิโก สัพพสัตตานังโอสถาภิภมันตัง อาภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโส อโรคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีวโกศิรสาอหังการุณิโก สัพพสัตตานังโอสถาภิภมันตังอาภาโส สุริยจันทังโกมารพัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโส อโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิรสาอหังการุณิโก สัพพสัตตานังโอสถาภิภมันตังอาภาโส สุริยจันทัง โกมารพัจโจ ปกาเสสิวันทามิปันทิโต สุเมธโส อโรคาสุมนาโหมินะหะนะวะโรกาพยาธิวินาศสันตินะหะนะวะโรกาพยาธิวินาศสันตินะหะนะวะโรกาพยาธิวินาศสันติ